ทำไมการเป็นชาวไร่มันเหนื่อยอย่างวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เงินเดือนก็ไม่ค่อยดี งานก็เดี๋ยวไม่รู้ จะอดข้าวตายก่อนไหมเนี่ยเรา อยากขุดขุดดินไปแล้วเจอทองยังเลย ถ้าพระเจ้ามีจริง ช่วยเสกอะไรที่บอกจะหาทองให้ผมเถอะ นะโอ้
Could be true. I want you to see what
เฮ้ย
I see in us. Something so real, something so real.
อะไรวะ
I want you to see that this is a love that we both feel, that we both feel. And how will we ever know if the love will ever grow
เฮ้ย ไม่ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
trying, without trying?
นี่ท่านมีจริงด้วยเหรอเนี่ย
And how will we ever see if we are meant to be?
โอ้
It's terrifying, it's terrifying
เอ้ย กูจะรวยแล้วเว้ย จะรวยแล้ว
that we're meant to be. We are, we are. We're meant to be. That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be. We've both been there before. When I
ตรงนี้สินะ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ มีการเปลี่ยนที่นิดหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าตรงนู้นนะครับ คือคนงานเขาไปทำงานกันอยู่นะก็ไม่อยากไปกวนนะเราก็เลยจะมาขุดตรงนี้เอานะ โอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้พวกหรืออุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นนะครับทุกคนเพราะว่า มันเป็นดินแบบนี้นะครับทุกคนก็คือแบบเราไม่ต้องใช้ของนั้นก็ได้นะเดี๋ยวเอาหินตีๆเอาเดี๋ยวมันก็แตกก่อนนะ แล้วเดี๋ยว ไปกันเลยดีกว่านะเส้นทางสู่ความรวยของพวกเรา นี่ทุกคนอันแรกนะครับผมจะตั้งไปในนี้นะครับ นี่ เฮ้ยอะไรวะ นี่ ก็ดูตามนี้นะ ก็ จะไม่สอนเยอะนะครับทุกคนเพราะว่า เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยทำคลิปสอนนะ เราไปกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็คือถ้ามัน เจอพวกเหล็กหรือไอ้แร่อะไรนะครับทุกคนมันก็จะมีเสียงนี้นะ แล้วก็ มาดูใกล้ หลอดนะครับทุกคน มันจะเต็มนะครับทุกคนเนี่ย เดี๋ยวหาแป๊บ นี่ทุกคน ถ้าเต็มก็แสดงว่าใช่นะ เอาละเรามาหาเลยแล้วกันนะครับทุกคน การที่เราจะเจอทองเนี่ยเราต้องไปหาแถวๆพวกแถวๆแม่น้ำใช่ไหมครับทุกคน ใช่ไหมตากล้อง โอเค แล้วก็ไปกันเลยแล้วกันนะ ลงไปด้านล่างนั้นนะครับทุกคน เก็บหินไว้ด้วยเอาไว้ไปขุดดิน <laughs> เดี๋ยวลงทางเดียวนะตากล้อง โอเคถึงด้านล่างแล้วนะครับทุกคน มาเริ่มหาเลยแล้วกัน เอาละมาขุดกันเถอะ อ้าวมีกี่อ๋อนี่ไง ไม่น่าทิ้งไง ตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยเต็มหลอด ผมจะลองขุดๆดูแล้วกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะ ถ้าเป็นผงเหล็กนี่นะ มาขุดตั้งนานนะเสือกเจอผงเหล็ก <laughs> นี่นะครับทุกคน ขุดยันเกือบมืดนะครับน้องๆ โอ้ย นี่นะอันนี้คือหลุมที่พวกเราขุดนะครับทุกคนแล้วก็มีอีกนะ ตรงนี้ก็ด้วยนะ แต่ตรงเนี้ยหนักสุดแล้วนะครับทุกคน ดูดิ ไม่เจออะไรเลย ก็เดี๋ยว คงต้องมาต่อพรุ่งนี้นะครับทุกคน เอาละเดี๋ยวเรามาต่อพรุ่งนี้กันเลยแล้วกันนะครับทุกคน